ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้โอวาทและมอบเงินเป็นขวัญกำลังใจกับนักกีฬาในการเข้าร่วมแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 37 นครลำดวนเกม เวลา 13:30 น.ที่หอประชุมกัลปพฤกษ์โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวให้โอวาทและมอบเงินให้กับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม และกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 37 นครลำดวนเกม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยพลเอกชินวัฒน์แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวจาดพัฒน์เกิดช่วงผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ โดยจังหวัดกาญจนบุรีได้ส่งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมและกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 37 นครลำดวนเกม ในระหว่างวันที่ 5 ถึง 25 มีนาคม 2565 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งมีจำนวนนักกีฬาผู้ฝึกสอน และผู้ควบคุมทีมที่เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันรวมทั้งสิ้น จำนวน 245 คน จำนวน 27 ชนิดกีฬา ซึ่งนักกีฬาและผู้ฝึกสอนได้ทำการเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อนำชื่อเสียงมาสู่จังหวัดกาญจนบุรี โดยก่อนเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันได้เข้าสู่กระบวนการตามมาตรการและแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้ว ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้แสดงความยินดีกับนักกีฬา ผู้ฝึกซ้อมและเจ้าหน้าที่ที่ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ และขอให้ตระหนักว่าทุกคนเป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ขอให้แข่งขันกีฬาด้วยความโปร่งใส แสดงฝีมือตนเองอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งตระหนักว่านอกจากการมุ่งหวังถึงชัยชนะแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งคือ ได้รับมิตรภาพจากการแข่งขันกีฬา ทั้งนี้ในปี 2566 นี้ จังหวัดกาญจนบุรีจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 38 เมืองกาญเกมที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย
แสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ผ่าน ด่านในการคัดเลือก ที่ ในเกม
มีนาคม 2565 ณ จังหวัดศรีสะเกษต่อไป
ไม้ลายมือนะครับพัฒนาว่า จะได้แข่งขันนั้น เป้าหมายของการแข่งขันนั้นก็คงนั้นนี่ตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ มีน้ำใจ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับท่านมีถ้าท่านผ่านทุก จุดที่ผมเรียนตั้งแต่แรกนะครับในเรื่องของมิตรภาพด้วยนะครับ มันก็จะนำมาสู่ความภาคภูมิใจมีโอกาสพัฒนาตัวเองนะครับอย่าลืมว่าใน